สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วัดแห่งนี้ มีหลวงปู่ศุขเกสโรหรือพระครูวิมลคุณากรเป็นเจ้าอาวาส องค์แรกนะครับ ซึ่ง หลวงปู่ศุขนี้ จะเป็นผู้มีวิทยาคมที่แก่กล้าเข้มขลังมากนะครับเป็นเจ้าสำนักพุทธาคมแห่ง ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ และก็เป็นเจ้าของตำนานเสกใบมะขามให้เป็นต่อเป็นแตนเสกหัวปลีให้เป็นกระต่ายเสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้และเสกคนให้เป็นจระเข้ได้เลยนะครับ เรื่องของคางของของเรื่องเครื่องรางของของขลังของท่านจะเด่นดังมากนะครับ ถ้าใครไปที่ชัยนาทแล้วไม่ไปแวะที่ วัดปากคลองมะขามเฒ่าก็ถือว่าไปไม่ถึงจังหวัดชัยนาทเลยนะครับ ที่ด้านหน้าศาลาชั้นล่างนะครับก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่ศุขแล้วก็กรมหลวงชุมพร ซึ่งเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ศุขนะครับตรงนี้เป็นจุดไหว้มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาตามศรัทธาและ ทางวัดจัดให้จุดธูปเทียนบูชาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าขึ้นไปบนศาลาก็จะมีพระประธานอยู่ตรงกลางศาลาแล้วก็มี หลวงปู่ศุขอยู่ข้างบนให้เราลอดฐานตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการกลับร้ายให้กลายเป็นดีเป็นการเสริมโชคลาภนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ ในระหว่างที่เราลอดเราก็ ท่องนะโมสามจบแล้วก็สวดอิติบทอิติปิโสนะครับปอบ ท่องไปเรื่อยๆแล้วก็เดินเวียนสามรอบนะครับ ทำจิตให้เป็นสมาธินะครับ ช่วงนี้นะครับอันนี้คือบานประตูที่ บานประตูมณฑปที่ทางวัดเก็บรักษาไว้นะครับ เป็นของเก่าแก่โบราณเมื่อครั้งที่หลวงปู่ศุขยัง มีชีวิตอยู่นะครับ ถัดไปนิดอีกหน่อยก็จะมี ตำรายาหรือคาถาของหลวงปู่ศุขที่ทางวัดได้เก็บรวบรวมไว้อย่างดีนะครับไว้ไว้ในตู้นะครับ ในส่วนของภายในพระอุโบสถอีกหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างๆเยื้องด้านหน้าของวัดนะครับก็จะมี ภายในอุโบสถก็จะพบภาพวาดฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่งเป็น ภาพประวัติศาสตร์ซึ่งหาชม เราจะสามารถสัมผัสได้ที่ภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เรื่องวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนี่ เป็นที่นิยมกันมากในวงการพระเครื่องแล้วก็ ผู้ที่เคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่ากันว่าเด่นดังในเรื่องของการ แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เขี้ยวงาไม่อาจกล้ำกลายได้เลยนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านี่เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดชัยนาทเลยที่ขึ้นชื่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมอย่าพลาดถ้าแวะไปทางนั้นก็ จะลืมไปเคารพสักการะบูชาหลวงปู่ศุขเกสโรได้เลยนะครับ เพราะว่า เป็นพระเกจิอาจารย์เกจิอาจารย์ที่มีพลัง วิทยาคมที่แก่กล้าเข้มขลังมากนะครับ อันนี้ด้านหลัง บริเวณด้านหลังของศาลาก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆตั้งเรียงรายไว้นะครับเป็นของเก่าเก็บและก็เป็นของโบราณที่หายาก เมื่อครั้งที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของท่านนะครับ ที่ทางวัดเก็บเก็บรวบรวมรักษาไว้นะครับ ภาพวาดฝีพระหัตถ์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ก็จะเป็น ทางด้าน ทิศตะวันออกของศาลาข้างบนนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าศาลาแห่งนี้ก็จะมีรูปปั้นหุ่นของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ ก็แล้วก็ไปไหว้หลวงปู่ศุขแล้วอย่าลืมกราบสักการะบูชา เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้เลยพร้อมกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ